นี่ดูเนื้อเหรอ
ใช่อ่านเนื้อร้องคาราโอเกะ <laughs> ตายโย
ทำไมต้องเปิดเพลงญี่ปุ่นด้วยคะ
เพราะว่ากำลังจะไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะ ก็เลยจะจะบิ้วภาษาญี่ปุ่นตัวเองขึ้นมาภายใน ห้า นาที เพื่อจะได้ไป chit chat กับเขาได้ค่ะ ถ้าเกิดดิฉันไม่ได้บิ้วดิฉันก็จะมีความลืมคำศัพท์ญี่ปุ่นไปค่ะ อืมดีกว่าเต้าหู้คือโชยุ ทุกๆอย่าง ถ้า homemade ได้ก็ homemade ซีอิ๊วก็ homemade ketchup ก็ homemade เต้าหู้ homemade คือทุกอย่าง homemade หมด
ต้องกินอีกห้าร้อยเท่าเท่านี้ไปเอามา
いただきます。มีกลอนไฮคุอยู่หน้าร้านค่ะ เต้าหู้ การหมักของหวานสด รับประทานเรียนรู้
และเรียนรู้ค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะว่าอาหารญี่ปุ่นแบบเซนเป็นยังไง
Let's go.
ไปเลย อากาศร้อน
โซนนี้นะคะเป็นโซนน้ำหมักเอนไซม์ค่ะ ก็คือเอาผลไม้หมักกับน้ำตาลแบบที่แม่ฉันหมักอะแล้วก็ดองกันไว้แล้วมันก็จะแบบค่อยๆเกิดจุลินทรีย์ขึ้นมาแล้วเป็นน้ำหมักที่กินแล้วแบบช่วยให้ท้องแบบย่อยอาหารได้ดีหรือปรับสมดุลในร่างกายตอนนี้เขามีหลายตัวมากให้เลือกว่าจะตัวไหนซึ่งเราเลือกมะม่วงไปพี่เราเลือกสตรอเบอรี่ไปเดี๋ยวลองชิมดูต้องเล่าก่อนทุกอย่างของร้านนี้เนี่ยเป็นแบบธรรมชาติมากๆคือแบบไม่มีสารเคมีแน่นอนแล้วก็แบบเขานำเสนอความเป็นธรรมชาติในเรื่องของอาหารที่มันไม่น่าเบื่อจนเกินไปนี่คือจุดมุ่งหมายของเขาอะนะแล้วทุกคนจะรับรู้ได้ค่ะ ไปค่ะไปดูอาหารของเราก็ดีกว่า ด้วยความที่เราร้อนเราก็ขอดับร้อนด้วยน้ำก่อนเลยอันดับแรกน้ำคอมบูชาที่ทำมาจากมะม่วงที่เราสั่งมาค่ะก็คือน้ำหมักเอนไซม์เนาะ ซ่า ซ่าจากแก๊สที่มันเกิดจากการหมักดองอ่ะแล้วก็หอมตัวมะม่วง
หืมหืมอากาศเชียงใหม่ร้อนๆเจอสิ่งนี้เข้าไปคือแบบดีอ่ะชิลเลยอ่ะเหมือนหลุดมาอยู่ญี่ปุ่นแล้วตอนเนี้ยเอนไซม์ที่เนี่ยมันจะแบบมีความหมักแบบ single origin อ่ะก็คือหมักมะม่วงหมักมะละกอหมักสตรอเบอรี่แบบทุกอย่างแยกกันเพราะฉะนั้นการกินน้ำหมักมะม่วงอ่ะมันก็เลยได้กลิ่นมะม่วงแบบละมุนชัดเจนมากเลยแล้วมันก็ไม่ได้เปรี้ยวแสบคอ
อืม
เออ
ใช่
อร่อยเลย
สดชื่นมาก และฉันประทับใจมากร้านนี้คือจากที่สัมภาษณ์เจ้าของเนาะเขาบอกเขาจะพยายามทำทุกอย่างขึ้นมาเอง ไม่ว่าจะเครื่องปรุงอย่างตัวนี้ซีอิ๊วเห็นก็รู้ว่าเป็นซีอิ๊ว homemade อะจากใช้จากโคจิที่เป็นแบบเชื้อราจากประเทศญี่ปุ่นที่มีตั้งแต่สมัยเอโดะนำเข้าเข้ามาแล้วก็หมักซีอิ๊วเอง แล้วก็ทำซอสมะเขือเทศเองแม่ ต้องเล่าก่อนนะคะว่าเมื่อกี้คุยกับเจ้าของชาวญี่ปุ่นเขาเล่าว่าดั้งเดิมเนี่ยเขาอ่ะเขาบอกว่าช่วงสมัยเนี้ยคนอ่ะป่วยเยอะมากไม่ว่าจะที่ญี่ปุ่นหรือที่ไทยหรือที่เชียงใหม่ก็ตามคือมีแต่คนป่วยเพราะว่าทุกคนกินอาหารฟาสต์ฟู้ดกินอาหารที่เป็นแบบกิน junk food เยอะอะทำให้มันมีโรคหลายๆโรคที่ในอดีตไม่เคยมีมันผุดขึ้นมาเรื่อยๆเขาก็เลยความตั้งใจเดิมคือว่าอยากจะทำอาหารที่ไม่มีสารเคมีแล้วก็เป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่อร่อยและเผยแพร่ความรู้ทำอาหารตรงนั้นอ่ะให้ทุกๆคนได้รู้ฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาสร้างร้านขึ้นมาเนี่ย ค่าอาหารทั้งหมดเขาจะเข้ามูลนิธิชัมบาร่าและมูลนิธิชัมบาร่าเนี่ยก็จะจัดเวิร์กช็อปสอนทำอาหารหรือสอนทำพวกของที่มันดีต่อสุขภาพเช่นมิโซะบ้างหรือว่าซีอิ๊วหรือทุกๆอย่างเขาจะแบบมีตารางสอนอยู่ในเว็บก็ไปดูกันได้แล้วก็อาหารที่ร้านเนี่ยทุกๆอย่างถ้า homemade ได้ก็ homemade ซีอิ๊วก็ homemade ketchup ก็ homemade เต้าหู้ homemade คือทุกอย่าง homemade หมดและอย่างของที่หมักดองเขาก็นำโคจิที่เป็นเชื้อราจากประเทศญี่ปุ่นนะที่มีตั้งแต่สมัยเอโดะนำเข้ามาแล้วก็หมักพวกทั้งซีอิ๊วมิโซะเองทั้งหมดแล้วก็จะมีคลาสสอนพวกนี้อยู่ด้วยค่ะแล้วก็บอกใครที่กินอาหารเขาตัวไหนแล้วรู้สึกอร่อยสนใจถามเขาได้เลยถ้าเขาว่างเขาไม่ยุ่งจนเกินไปเขาจะสอนเลยว่าทำยังไง
คืออี motto ที่อยู่ข้างหน้าที่เขาบอกว่ารับประทานเรียนรู้อะนั่นคือสิ่งที่เขาแบบอยากจะสื่อสารจริงๆเว้ย
ก็อยากให้ทุกคนสุขภาพดีค่ะ ดังนั้นเรามาเริ่มจากกินเต้าหู้เขาดีกว่าเพราะว่านี่เขาบอกเลยว่าหลักๆคือเขาอะเอาเงินไปพัฒนากับเกษตรกรเยอะมากให้ปลูกถั่วที่มันเป็นออร์แกนิกขึ้นมา
This is Japanese from Kyushu province. Rani from Chiang Mai. So it's been inside protein a lot. Protein little bit.
อ่ะเล่าก่อนเต้าหู้คือการที่เอาน้ำเต้าหู้เนาะไปต้มแล้วใส่คล้ายๆน้ำเกลือลงไปดีเกลือลงไปเพื่อให้มันจับแข็งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการกดทับด้วยไม้หรืออะไรหรืออะไรก็ตามเพื่อให้น้ำมันออกและกดมากกดน้อยก็ขึ้นอยู่กับตัวเองถ้ายิ่งกดมากทับมากน้ำออกมากก็จะกลายเป็นเต้าหู้แข็งถ้ากดน้อยหน่อยก็เป็นเต้าหู้อ่อนอย่างตัวเนี้ยก็เห็นว่ายังมีน้ำเหลืออยู่ข้างในเยอะก็อาจจะเป็นแบบไม่แข็งมากค่ะ
ดีเกลือ ให้น้ำมันออก ชอบความขรุขระไม่เรียบเนียนอันเนี้ยมันแบบ ดู homemade และดูว่าจะหอมเต้าหู้มาก
ฉันใจสั่นมากเพราะเป็นสายเต้าหู้เป็นเต้าหู้ lover อืมหอมเลย
อยากซื้อกลับบ้าน
หอมไม่เหมือนกลิ่นเต้าหู้ด้วยหอมกลิ่นเหมือนแบบกลิ่นน้ำเต้าหู้อ่ะเพราะว่ากลิ่นเต้าหู้มันจะเค็มใช่ป่ะแต่อันเนี้ยไม่มีกลิ่นเค็มเท่าไหร่มันมีแต่กลิ่นหอมของแบบของถั่วของน้ำเต้าหู้อ่ะไม่หอมเลย
หอมถั่วมาก และพอเต้าหู้หอมถั่วแล้ว โชยุก็หอมถั่วด้วย
เกิดมาไม่เคยกินโชยุ homemade ขนาดนี้มาก่อนอยากขอชิมค่ะมา
ชิมโฮมโชยุเปล่าๆก่อน
นี่ค่ะโชยุ homemade ขอ sip make a sip อืมดีกว่าเต้าหู้คือโชยุ เค็มน้อยแล้วก็แบบกลิ่นคือหอมโคตรหอมอย่างเงี้ยคือดีมากเลยอะน้ำตาไหล เป็นแบบมันมีความแบบละมุนแล้วหวานนิดๆของแบบมันๆของถั่วแบบชัดเจนอะอร่อยเลยอยากซื้อกลับบ้านเอางี้ดีกว่าโชยุคืออยากซื้อกลับบ้านกินไข่ลวกตอนเช้าคือต้องดีซื้อไปฝากน้องชาย
เต้าหู้อร่อยมาก อยากเอากลับบ้าน แต่ถ้าทางจะเอากลับไม่ได้เพราะมันเสีย
ดอกไม้งามอ่ะก็ให้มันอยู่บนต้นเถอะ เธอจะไปปลิดมันออกมาได้ยังไง
เธอห้ามซื้อซีอิ๊วกลับบ้านนะ
ของฉันคือซื้อดอกไม้แห้ง
<laughs> ผ่านการแปรรูปแล้ว
ใช่ ฉันสามารถนำกลับไปได้ แต่เต้าหู้คือดอกไม้สดให้มันสวยอยู่ในกลางสวนของมันเถอะ ถ้าอยากกินนะเจ้า ก็ปิกมาเจียงใหม่เนอะ
ดีใช่ไหมอ่ะฉันฉันไม่ฉันไม่ฉันไม่ลอง
ดี คือมันชื่อว่าเทมเบิร์ก มันก็คือแฮมเบอร์กที่ทำจากเทมเปะ แต่ความดีงามก็คือ เรามักจะคิดว่าอาหารมังสวิรัติอาจจะกินยากหรือไม่จัดจ้าน แต่ว่าพอปรุงมันมันมาได้ดีมาก ซอสมะเขือเทศดีมาก คือคือต้องเอา นิยามซอสมะเขือเทศขวดออกไปเลยอ่ะ มันไม่ใช่รสชาติแบบนั้นเลย มันเหมือนแบบเคี่ยวซอสมะเขือเทศเองอ่ะ มันจะแบบเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็มีแบบเม็ดเม็ดมะเขือเทศนิดนึง อ่ะมึงชิม
ถึงเวลาฉันยังถึงเวลาฉันยัง
บิมฉลาดมากที่ตักผักดองเข้ามาในคำนี้ด้วย เพราะเมื่อกี้พี่แววได้แอบหยิบผักดองขึ้นมากินแล้วผักดองดีมากใหม่มึงต้องชอบ
พร้อม อืมไม่เหมือนที่คิดไว้เลยอะ
อืม
มันมีความขมนะรู้ปะ
ขมเหรอไม่รู้สึกขมเลยอะ
มันขม
อืม มันมีความขมจากถั่วหมัก
อืมมันมีความขมคือคำแรกที่กินรู้สึกว่าขมแต่รู้สึกว่ามันแล้วเนื้อมันก็แบบแฮมเบอร์กนะมันจะเป็นหัวใช่ไหมมันก็จะมีความแบบเหมือนเป็น paste ข้นๆคลักมากกว่า
อืม
ไม่รู้สึกว่าเป็นเนื้อเลยนะ
เหมือนเป็นก้อนถั่ว
คือห้ามคิดว่าเป็นแฮมเบอร์กไม่ใช่มัน
ก้อนเพสถั่ว
อืมผักดองดีมากจริงผักดองจะเป็นแบบหวานๆเค็มๆนิดๆโอ้ยดีมากผักดองกรอบดี
และอีกอย่างที่อยากชื่นชมก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เขาใช้ มันมีความนุ่มเหนียวและเรียงเม็ดสวยอะดูจากอันนี้ก็ได้
ใช่
ข้าวนาง
ดี
ส่องประกายระยิบระยับเวอร์ไหม
เวอร์อวยไปให้สุดถ้าชอบเราก็จะอวยไปให้สุดค่ะ
ถ้าอวย ถ้ารักแล้วเราก็จะอวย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 โอเคไหมคะ
และ dressing ที่นะคะทำเองทุกตัวเลยค่ะ Bim ก็ถามเขาตอนแรกจะเห็นในขวดในตู้ก็แบบมันจะมีให้กินไหมคือหลายตัวน่ากินมากเขาบอกมันเสิร์ฟกับมื้ออาหารของเรานี่แหละเราก็เลยแบบรอมากินค่ะอันนี้คือตัวแรกน่าจะเป็นแครอท อืม อร่อยเลยมีความแบบเค็มๆข้นๆคักๆหน่อยแล้วก็หอมๆ
ใดๆรู้สึกรู้สึกสะอาดแหละและไม่จืดชืดน่ะ
อืมเพราะคอนเซ็ปต์เขานะคะคือการกินอาหารสุขภาพให้แบบให้อร่อยเขาบอกเขาจะไม่อยู่ในกรอบคือตอนแรกเขาเหมือนว่าเขาตั้งใจว่าเขาเรียนอาหารของพระเซนมาแต่ว่าอาหารของพระเซนเนี่ยก็จะมีกฎเกณฑ์ที่เยอะนิดนึงเขาก็บอกเขาจะ ไม่เอาตามกฎเกณฑ์นั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขามองว่าอาหารอร่อยและอาหารเพื่อสุขภาพมันไม่จำเป็นต้องมีกฎเกณฑ์ขนาดนั้นอ่ะเขาก็เลยแบบมีการ adapt หลายๆอย่างให้มันแบบอร่อยขึ้นค่ะ และนี่นะคะก็คือเมนูโตฟุโกเซนค่ะเป็นเมนูที่ทางร้านบอกว่า represent ความเป็น Neo Shojin Ryori Neo Shojin Ryori คือเหมือนกับเป็นความเชื่อที่ว่าคนเราจะกินอาหารที่ดีที่สุดกับร่างกายก็ต่อเมื่อกินตามฤดูกาลค่ะเขาบอกว่า ร่างกายคนอ่ะมันอยู่กับสภาพอากาศเนาะถ้าอากาศฤดูนี้เป็นยังไงเราควรกินอาหารที่เหมาะกับฤดูกาลนั้นเช่นถ้าหน้าร้อนเราก็ควรจะกินเป็นเต้าหู้เพราะมันมีฤทธิ์ดีฤทธิ์เย็นทำให้ร่างกายมันเย็นลงหรือถ้าหน้าหนาวควรกินมิโซะที่มีฤทธิ์ร้อนทำให้ร่างกายอุ่นๆขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกเมนูเนี้ยคือเขาทำตามฤดูกาลแล้วจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลตามแบบบางวันก็ไม่เหมือนกันเลยซ้ำวันนี้มีอะไรมาดูกันค่ะ เมนูเต้าหู้ทอดราดหัวไชเท้าและราดซีอิ๊วค่ะ แป้งเต้าหู้ยังกรอบเลยแป้งกรอบเต้าหู้หอมซีอิ๊วดีอร่อย รู้สึกถึงสุขภาพดีและอร่อยอันนี้ชอบเลยแล้วหอมไชเท้าด้วยไชเท้ามีไชเท้าอยู่ดีมากเลย
ดีมาก
อืม
ซึ่งมันคือเต้าหู้เดียวกันกับเต้าหู้เย็นอันนี้แหละใช่ไหม
ใช่
มันคือการเหมือนเอาวัตถุดิบแต่ละอันมาเป็น combination กันแล้วมันแบบเกิดสิ่งใหม่ลงตัวไปอีก
อ่ะ
อร่อย
ต่อไปเมนูหน่อไม้ฝรั่งและกระเจี๊ยบค่ะ
กระเจี๊ยบจ้า คือเจี๊ยบกระเทียมถั่ว อร่อยไม่อยากกินกับผักแล้วเพราะว่ามันรสชาติอ่อนมากแล้วแต่ว่าต้องค่อยๆกินแล้วก็ดื่มด่ำรสชาติ
โอเค อืม
อร่อยนะมันมีความธรรมชาติอะไรบางอย่างอยู่อ่ะ
อร่อย มันเหมือนปรุงแค่เกลือแล้วก็จบเลยอ่ะแล้วเค็มๆนิดๆอ่อนๆหอมตัวพิตาชิโอกระเจี๊ยบ
งา
อืมจะกินพิตาชิโอขึ้นอยู่นะ
โฮ้ยเธอกินเถอะแล้วไปถามสูตรเขาได้ไหมฉันอยากกลับไปทำที่บ้าน
ถามสิเขาบอกว่าบางเมนูที่เกิดอร่อยก็ถามเขาได้ถ้าเขามีเวลาเขาก็ให้
คือแน่ๆคือมีพิสตาชิโอมีงามีกระเทียมแล้วก็มีเกลือ
อืมใช่
แล้วก็กระเจี๊ยบสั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 บ
อืมมันดีเพราะมันใส่กระเทียมรู้สึกว่ากลิ่นกระเทียมคือหอมอ่ะอร่อยแล้วฉันขอกินผักลวกเขาสิ เพราะผักลวกธรรมดาแต่เป็นผักที่หวาน
ผักสดนั่นเอง
อืมอ่ะต่อกันที่ เผือก
เผือกดูท่าจะเหนียวตุ้ย
เหนียวตุ้ย
อืม
ซอสข้างบนมีความแบบเค็มๆเปรี้ยวๆนิดหนึ่ง อืม พอใส่ไอเนี้ยคอมบุเข้าไปก็มีความแบบกลิ่นแบบรสชาติอูมามินิดนึงแต่ทุกอย่างคือมันปรุงแบบไม่รสจัดเลยนะรสมันจะอ่อนๆกินได้เรื่อยๆถูกต้อง
รสธรรมชาติอะค่ะ อืมมึงต้องชอบ
อืมรู้สึกเซนนี้คนชอบชัวร์
เผือกเหนียวตุ้ยดีมาก เคยกินเผือกที่มันจะเละเป็นแป้งๆปะอันนี้ไม่ใช่ อันนี้จะคือเหนียว เนื้อแน่นและเหนียว อร่อย ซอสตั้งโอคือแบบมาช่วยเสริมรสชาติได้ดีมาก แต่จะบอกว่าทุกอย่างอ่ะรสชาติไม้หมดเลยนะ เหมาะกับการกินเปล่าๆ ฉันว่าข้าวที่เขาให้มาคือให้กินกับผักดอง สลับ
ไม่คือปกติญี่ปุ่นเนี่ยจะกินแบบกินกับเสร็จปั๊บก็ตักข้าวตามแล้วก็ตักแบบผักดองแล้วกินพุยพุยพุยต่ออย่างเงี้ยมันมีความแบบ
คือไม่ได้ไปกินทุกอย่างปนในปากอ่ะกินทุกอย่างแยกกัน
เออเออ อืม ฉันชอบคนนี้ มันเป็นรสแบบเค็มๆแล้วก็แบบผักกรอบมากผักเหมือนกับแบบผักสดอ่ะอร่อยมากเลยแล้วหอมกลิ่นแบบ
หอมงา น้ำสลัด มันมีความราดน้ำสลัดงามานิดนึงอ่ะ หอมมาก อยากจะ suggest ทุกคนว่าเวลาสั่งเมนูเนี้ย นั่งกินเงียบๆพิจารณาคนเดียว เพราะรสชาติมันจะแบบเล็กๆน้อยๆ subtle ต้องแบบค่อยๆพิจารณา ชอบ
แต่ฉันชอบคำนี้มากเลยรู้สึกว่ามันมีแบบหลาย texture มากทั้งแบบดึกๆของเห็ดแล้วก็แบบกรอบของผักแล้วก็แบบเค็มๆของน้ำซอสงาโอ้ยดีมากอันนี้อร่อยชอบ
อืมข้าวดี
ใช่ไหมเขาน่าจะตุ้ยอ่ะ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่เหนียวตุ้ยหอมกรุ่น แล้วกินกับผักดองคือเข้ามาก
ซดน้ำซุปมิโซะด้วยมิโซะที่เขาดองเองค่ะชิมหน่อย
อืม
ต้องดีมากแน่ๆ
ข้าวดีมากเลยอ่ะ ข้าวแบบไอเม็ดที่สีอ่อนมันก็จะนุ่มๆใช่ไหม ส่วนเม็ดที่สีเข้มมันก็จะกรุบๆอ่ะ
ฉันก็เลยสั่งข้าวปั้นไปแล้วไงเดี๋ยวฉันจะรอเลยเร็วๆเลยเร็วๆฉันจะกินข้าวปั้น
ซุปมิโซะอ่อนๆบางๆ แต่ว่าได้กลิ่นหอมของมิโซะ เพราะเขาทำมิโซะเองเหมือนกันค่ะ ดีมาก อ่ะ คำสุดท้ายแล้วค่ะ รีบกินคำสุดท้ายก่อนค่ะ
เป็นคำสุดท้ายที่ดิฉันเฝ้ารอมากเพราะมันมีน้ำสลัดที่ชื่อว่า soy milk มายองเนสฉันแบบ soy milk มายองเนสดูเป็นสิ่งที่น่าจะอร่อยอย่างเงี้ย หืม
หน่อไม้ดอง
หน่อไม้หอม
หน่อไม้หอมมากเป็นหน่อไม้ดองแบบนิดๆก็จะมีกลิ่นแบบลึกๆที่แบบมีเสน่ห์มายองเนสก็คือจะทำให้แบบเปรี้ยวขึ้นมานิดนึง
อืม อืม เค็มนิดหนึ่ง มายองเนสเพิ่มความมันเพิ่มความเปรี้ยวแต่ละไม้คือสดชื่นอร่อย
คือฉันรู้สึกว่าทุกอันที่ผ่านมารสชาติมันจะแบบเป็นรสชาติของวัตถุดิบจริงๆอะ เราต้องแบบกินและพินิจกับรสชาติมัน คือรสชาติมันจะแบบไม่ได้ปูดปีปาดอะมีความเซนอะมีความแบบ
แต่เป็นเซนที่อร่อยรู้สึกว่าแบบ
อืม
ครื้นเครงไปกับมันได้ชอบ
อืม
โอนิกิริ
ยังไงนะ
ตื้อดื้อดื้อดื้อ
เขาเต้น เขาเต้นยังไง
ไม่รู้ปั้นปั้นปั้นขึ้นปั้นลงปั้นขึ้นปั้นลงอะแต่เราขยับมากไม่ได้เดี๋ยวบ๊วยเราตก นี่คือข้าวปั้นบ๊วยครับอิตาดาคิมัส
อิทาดาคิมัส
อืมบ๊วยเขาดองเองอะทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มอร่อยมากบ๊วยสดชื่นข้างในก็มีบ๊วยด้วยข้าวก็คือเป็นแบบไม่อยากพูดอะ
ข้าว ข้าวดีมากอยากซื้อกลับบ้านอยากซื้อกลับบ้านหลายอย่างแล้วอะ
ข้าวหอม ลงอยากช้อปปิ้งอะได้กินให้เสร็จไปช้อปปิ้งข้างล่างกันดีกว่า
สาหร่ายก็หอม
อืมบ๊วยข้างในคือดีมากอืมไส้บ๊วยข้างใน อร่อยบ๊วยอร่อยมากเลยอะอยากซื้อกลับบ้านทุกวันต้องกินแล้วค่ะจุดๆเนี่ยทุกวันก็ชอบข้าวปั้นบ๊วยเหมือนกัน
การฟังพวกเธอสาธยายเนี่ยมันช่างทรมานใจเหลือเกินไหนกินซิ อืมดีมากคือมันไม่ต้องเป็นต้องเป็นข้าวญี่ปุ่นเลยอะ
อืมกำลังจะบอก
อืมมันเหนียวแบบเหนียวแล้วก็แบบ perfect ด้วยตัวมันเองดีมากอะไม่ต้องไปญี่ปุ่นแล้วอะ
ไม่จะไป
อร่อยอะ จะไปอะ <laughs> อร่อยมากเลยอะรู้สึกว่าแบบพ่อแม่ต้องชอบอะมันมีความแบบ so simple แบบแต่ดีมากอะอยากซื้อข้าวกลับบ้าน
ต่อไปนะคะเป็นเซตชาชื่ออูเมโชเป็นแบบชาบ๊วยแหละซึ่งฉันชอบพิธีกรรมของเขามากเขาแบบมาถึงปั๊บน้องๆน้องๆหน้าร้านจะแบบค่อยๆสอนว่าต้องทำยังไงนี่คือที่กรองชา บ้านไหมน่ารักก็อันเนี้ยกรองชานะคะเทชาลงไปค่ะ
หุยหอม
เสร็จแล้วใส่ชาลงไปเสร็จปั๊บเสร็จแล้วก็ให้ตัดบ๊วยค่ะทำพิธีกรรมต่อด้วยการตัดบ๊วยลงไปค่ะบ๊วยมีหนึ่งชิ้นนะคะแบ่งเป็นสี่ถ้วยค่ะ จากนั้นใส่ซีอิ๊วลงไปค่ะสุดท้าย
ซึ่งโชยุคนดีคนเดิม
อืมมันเป็นแบบชารสเค็มหอมหอมบ๊วย
มีความเหมือนน้ำโซบะเนอะ
เออกำลังจะพูดคำเดียวเลยว่าเหมือนกูกินน้ำโซบะเยอะ <laughs> feeling แบบนั้นอะ
ขออนุญาตบี้บ๊วยเพิ่มไม่ได้กลิ่นบ๊วยเลย
คือแบบหอมบ๊วยเลยชาตัวนี้เป็นชื่อบัญชานะคะเป็นชาหมักสามปี
อืม การบี้บ๊วยทำให้ได้รสบ๊วยมากขึ้น
ใช่หอมอ่ะฉันรู้สึกว่าตอนนี้กินหลังอาหารนะรู้สึกว่าเหมือนกินซุปล้างปากอยู่อ่ะ
อืม
Compliment จากทางร้านค่ะเป็น
แก้วน่ารักมากเลยเชอร์เบตอะไร
ซอเบ ซอเบแคนเบอรี่กับเลมอนค่ะมา
โอเคชิม
เขาบอกเสิร์ฟเฉพาะตอนหน้าร้อนเท่านั้น อืม อืม มีกลิ่นเครื่องเทศ something ที่หอมขึ้นมาหอมอะไรวะ แล้วมันฝาดฝาดด้วย น่าจะฝาดจากเปลือกเลมอนแหละหนึ่ง แล้วก็หอม มีความแบบโยเกิร์ตนิดๆด้วย
หันไปดูทางโน้น
ของฉันเขายังไม่เสิร์ฟอ่ะ
เพราะว่าหมดแล้วจ้า
อร่อย สดชื่นอ่ะ
หายร้อนยัง
ไม่หายต้องกินอีกห้าร้อยเท่าเท่านี้ไปเอามา
ถึงจะหายร้อน
หาย
เมนูนี้นะคะ ชื่อว่า soy milk โมริงกะโมริงกะแปลว่าใบมะรุม ซึ่งเหมือนทางร้านอ่ะอยากจะทำมัทฉะแหละ แต่ว่าเขารู้สึกว่ามัทฉะมันเป็นพืชที่แบบเหมือนดูดสารพิษไว้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยหาพืชทางเลือกอย่างอื่น ซึ่งก็ไปเจอใบมะรุมที่เขาบอกว่าอุ๊ยมันแทนทดแทนกันได้ และใบมะใบมะรุมก็มีสรรพคุณทางยาด้วย ซึ่งเราถามเขาครั้งแรกเลยว่าขมไหม เขาก็บอกไม่ขมค่ะ เพราะว่าใช้ส่วนใบ ไหนมาลองชิมนะคะ
แต่เห็นเลยว่ามันมีเม็ดเม็ดข้างในมันต้องแบบถั่วมากๆต้องดีอะ
อันดับแรก น้ำเต้าหู้ดีมาก เพราะว่าเป็นน้ำเต้าหู้ทำเอง มีความเข้มข้นของถั่ว ส่วนความมะรุมนั้นน่ะ มันมาบางๆน้อยๆอ่ะ
ความมะรุมนั้นคืออะไรของคุณอ่ะเป็นความหมายของคุณคือกลิ่นเหรอหรืออะไร
มันคือความกลิ่นเขียวๆนิดนึงอ่ะ มันไม่ได้มีรสชาติแบบอุ้ยมะรุมอะไรอย่างนั้นน่ะ ใดๆก็คือน้ำเต้าหู้ใส่น้ำแข็งคือดีมาก
อืมน้ำเต้าหู้เขาเข้มอยู่นะถือว่าใช้ได้เลยนะความข้นอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดไม่พูดใบมะรุมมันจะไม่รู้ใบมะรุมอ่ะรู้สึกว่าเป็นน้ำเต้าหู้ที่มีความขมนิดๆแค่นั้นแหละ
กลิ่นเขียวมันบางมากจริงๆมันเหมือนกินน้ำเต้าหู้ธรรมดา
เออ อืม
คือถ้าเกิดไม่ไม่ไม่รู้ว่านี่คือการใส่ใบมะรุมก็จะคิดว่าเป็นน้ำเต้าหู้ธรรมดา
อืมที่มีรสเข้มนิดนึง แต่มันจะมีแบบโอเคหวานนิดๆอูมามิของตัวถั่วอยู่แล้วก็กลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งนิดนึงอ่ะเอออันนั้นจะเป็นกลิ่นมะรุมนิดนึง
มันมีกลิ่นเขียวนิดเดียวเออ
นิดเดียวอ่ะอืมต้องตั้งสมาธิแล้วดมอ่ะแบบอ๋อกลิ่นนี้นี่เองแต่ว่าอร่อยดีนะคะสดชื่นดีค่ะน้ำเต้าหู้ตอนอากาศร้อนๆดี
มาซาลาชัยที่ทำจากน้ำเต้าหู้นะจ๊ะ
นี่ ข้างบนมันขึ้นความแบบมันนิดๆของเต้าหู้มาดีมากเลยน้อง
โอ้ย
ดูดิมีความไขมันที่ขอบแก้วอ่ะ
มันก็จะเป็นชาใส่เครื่องเทศและใช้น้ำเต้าหู้แทนนม ซึ่งเราเป็นมาซาลาใจ lover เห็นแล้วต้องสั่ง แต่ขอคาดเดาจาก character ร้านนี้น่าจะรสชาติแบบ
เส้น
เซนๆเบาๆ ต้องแบบพินิจพิเคราะห์ถึงจะแบบ รู้สึกถึงความมีมิติลึกลับ นั่นแหละ ถูกต้อง ฉันรู้จักเขาดี ก็คือเหมือนกินน้ำเต้าหู้ร้อนที่แบบค่อยๆสูดกลิ่น ได้กลิ่น spice เล็กๆมินิมอลเซนและ
กด
เบาบางมาก
เริ่มจากการดมก่อนได้กลิ่นน้ำเต้าหู้อุ้ยได้กลิ่นตรงนี้ก็ได้กลิ่นนะกลิ่นเครื่องเทศขึ้นมาเลย กินแล้วครับ อืมเออมันเป็นน้ำเต้าหู้ที่มีความขมนิดๆของใจที่ปลายลิ้นนิดเดียวเนี่ย
แต่น้ำเต้าหู้เขาดีมากเลยว่ะไม่ให้ซื้อกลับบ้านไหมกูอยากซื้อทุกอย่างกลับบ้าน
น้ำเต้าหู้ก็เข้มข้นค่ะอร่อยค่ะหอมอะน้ำเต้าหู้เขาหอม
ก็คือเขาเก่งเต้าหู้นะน้ำเต้าหู้เขาก็ต้องดีสิ
ใช่ ใช่เขาเป็นแบบผู้พัฒนาพืชพันธุ์ถั่ว
ก็คือเขาเอาเงินจากค่าอาหารไปให้องค์กรชัมบาร่าองค์กรชัมบาร่าก็ไปสนับสนุนเกษตรกรให้ปลูกถั่วออร์แกนิกแล้วก็จะวนกลับมาใช้ที่ร้านเขา
เรียบแบบอันนี้แล้วเขาก็ ใช่ค่ะ
อื
แล้วก็เอาถั่วพวกนั้นมาทำมิโซะแล้วก็น้ำเต้าหู้แล้วก็เต้าหู้ค่ะ
ม โอเคค่ะ อันนี้เป็น Dessert of the day นะคะ
อืม
มีอยู่อย่างเดียว
texture คล้ายหน้าสังขยา
อืมมีความเข้มข้นถั่วๆ
อืมอืม
แล้วก็มีความเปรี้ยวๆของแคนเบอรี่นิดหน่อย
ใช่แล้วก็ไม่ได้หวานปุดปิดปาดอ่ะอร่อย
อืมถามเขาก่อน
ชอบความมันชอบความแบบหอมที่หมายพูดดูคล้ายๆสังขยาที่เนื้อแข็งขึ้นมานิดนึงเซตตัวจากตัวไข่และเซตตัวจากตัวแป้งนิดนึงมันคือเต้าหู้ค่ะเป็นเต้าหู้เป็นแป้งเป็นไข่เป็นแคนเบอรี่อะไรเงี้ยเนื้อมันเลยเป็นความแบบเต้าหู้หวานอะแล้วก็หอมด้วยตัวแคนเบอรี่นั่นแหละแต่ไม่ได้เพิ่มรสเปรี้ยวของเมนูนี้ให้รู้สึกแบบมีมิติขึ้นมา
อ่าเนื้อแข็ง อืม
เดี๋ยวพี่ออยไปสรุปชื่อมาก่อน
Tofu Cranberry Mousse ใส่แป้งนิดหน่อย และก็มี chickpea powder มันถึงมันๆอย่างนี้ไงคะ อร่อย
มึงว่าคนที่ไม่กินเต้าหู้เขาจะมาที่นี่ได้ไหม
คนที่ไม่กินเต้าหู้อ่ะเขาเพียงแค่ไม่เคยเจอเต้าหู้อร่อย ถ้าเขาอยากรู้จักเต้าหู้อร่อยเขาต้องมาร้านนี้ค่ะ
บางอันก็ยังดูไม่ออกเลยว่าเป็นเต้าหู้เพราะฉะนั้นน่ะมาเถอะ
ฉันรู้สึกว่ามันคือคนที่ไม่ชอบเต้าหู้มันอาจจะเคยไปเจอเต้าหู้ที่ไม่อร่อยไง
อืม
เออ ก็คือการมากินเต้าหู้ที่นี่ก็จะเป็นการเปิดโลกเต้าหู้ให้คุณว่าเต้าหู้ที่ถูกต้องมันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ